ในทริปนี้เราได้จัดกิจกรรมพิเศษให้กับครอบครัว Joy and Coin โดยมาปั่นจักรยานบนรางรถไฟ หรือเรียกกันว่า Rail Bike นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจอนซอน จังหวัดคังวอนโด ทางตอนเหนือของประเทศเกาหลีใต้ จังหวัดนี้ในอดีตทำเหมืองแร่ และต่อมาได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างแดนได้มาสัมผัสธรรมชาติ ชมทัศนียภาพชนบทของประเทศเกาหลีใต้ ด้วยระยะทางในการปั่นจักรยานถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ตลอดเส้นทางจะผ่านลำธาร ขุนเขา อุโมงค์รถไฟ ทิวสน และทุ่งนา ที่จะสร้างความประทับใจให้กับเหล่าครอบครัว Joy and Coin อย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียว
멋지게 놀아줄게. 나를 한번 지켜볼래? 네 눈이 휘둥그래 입이 떡 벌어져 어때? 자 달려보자. 오케이 불타는 바로 오늘 밤 Saturday night 다 같이 춤을 춰요. 이쪽 저쪽 눈치 보지 마요. Oh, Saturday night 다 같이 흔들어요. 반짝반짝 빙빙 돌아봐요. Oh, Saturday night.
Saturday night 다 같이 흔들어요. 반짝반짝 빙빙 돌아봐요. Don't stop the music. Hey, Mister D J, Don't stop the Saturday night. Hey, Mister D J, Don't stop the music. Hey, Mister D J, Don't stop the Saturday night.
สนุกมากค่ะทริปนี้ประทับใจมาก โรแมนติกสุดยอดค่ะ รอบหน้าจะมาอีกค่ะ โปรดีๆกับ เจ ซี นะคะ เย้
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราก็เพิ่งปั่นจักรยานนะครับเพิ่งที่จะขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ปั่นมานี่ก็ได้ชมวิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งอากาศดีนะฮะแล้วก็สองก็คือได้ออกกำลังกายแล้วก็สามเหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมดีมากนะครับถ้าดูจากบรรยากาศอากาศกำลังดีทุกอย่างดีหมดเลยนะเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นรถไฟเพื่อที่เดี๋ยวจะกลับไปที่รถละแล้วเดี๋ยวเราจะกำลังจะไปขึ้นรถกันไปงั้นตาม
이 벽의 절단면에는 그들의 못다한 복원된 것입니다. 따라서 낭만열차 타고 추억 같은 추억을 감수할 수 있는 또 하나의 아름다운 추억이 될 것입니다. 강평 여행박람을 찾아주신 고객 여러분께 깊은 감사를 드립니다. 남은 여정 즐거운 여행 되시기 바랍니다. 안녕히 가십시오. 감사합니다.
Bye bye. J C Cambodia. J C.
다 같이 one 날 따라 two.
สถานที่ต่อมาเราพาครอบครัว Joy and Coin มาสัมผัสความสนุกสุดมันบนลานเล่นสกีหิมะขนาดใหญ่ ที่สกีรีสอร์ทที่ติดอันดับหนึ่งในสามของสกีรีสอร์ทในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งลานสกีแห่งนี้มีความท้าทายให้ท่านได้สัมผัสด้วยเนินหิมะที่มีขนาดสูงตั้งแต่ หนึ่ง กิโลเมตรขึ้นไป เป็นที่กล่าวขานว่าเป็นสวรรค์ของนักเล่นสกีเลยทีเดียว
Get set ready go. Jumping, jumping, everybody. Jumping, jumping, 다 같이 뛰어 뛰어. Jumping, jumping, everybody. I don't want to stick for now. Jumping, jumping, everybody. Jumping, jumping, 다 같이 뛰어 뛰어. Jumping, jumping, everybody. I don't want to stick for now. I don't want to stick for now. 걱정은 no.
อ๋อครับ สวัสดีครับ ชื่อกรณยศทวีกิจการนะฮะอยู่ทีม Elite เอส ซี นะครับทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Joy and Coin นะฮะวันนี้ก็เรามากันประมาณห้าหกท่านนะฮะในทีมออนไลน์นะครับ ก็ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ <laughs> ก็ทำโปรโมชั่นซ้ายห้ากว่าห้าติดนะฮะนะฮะเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ก็เอ่อสิ่งสำคัญที่เวลาทุกครั้งที่บริษัทมีการประกาศโปรโมชั่นนะฮะเราต้องใส่ความต้องการอยากจะมาไว้ก่อนนะฮะเมื่อมีความต้องการอยากจะมานะฮะมันจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราทำงานนะฮะแล้วเราเริ่มวางแผนแล้วก็ลงมือทำนะครับนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับสำหรับให้เราสามารถพิชิตโปรโมชั่นได้นะครับ ก็คิดว่าโปรโมชั่นของ Joy and Coin ที่ท่านประธานออกมานั้นไม่ไม่ยากนะฮะทุกท่านก็สามารถที่จะพิชิตโปรโมชั่นมาได้เหมือนกันนะครับ ก็เชิญชวนกันมาเยอะๆนะฮะในครั้งหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพลวัฒน์คำนันนะครับ ก็มาทริปเอ่อเกาหลีเนี่ยครับ มาครั้งแรกครับ
ผมสวัสดีครับ ผมชัยรัตน์จินพงษ์เจริญครับ ก็มาเกาหลีครั้งแรกครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ คนทางบ้านนะครับ คนที่อ่ายังไม่ได้มาทัวร์กับ Joy and Coin เนี่ยครับ ก็ขอให้พยายามทำเต็มที่นะครับ และเราจะได้มาเที่ยวมาได้มาสนุกด้วยกันนะครับ
ก็สนุกมาก ๆ เลยครับ
สนุกมากครับ
ก็ ต้องทำโปรมาเที่ยวโปรโมชั่นให้ได้ครับ
새롭게 더 예쁘게
เอ่อผู้ที่
나의 맘 을 상큼하 게 할 거 야.
สนใจที่จะทำงานตรงนี้คงจงมีความมุ่งมั่น
숨겨온
ตั้งใจแล้วก็
노 란 빛깔 레몬 트리
ไม่ท้อถอย แล้วก็คิดว่า
내 약속 할 게
เอ่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายนั้นคง
언 제나
อาจต้องใช้เวลาบ้างนะแต่อย่าท้อถอย
기 분 좋 은 상 쾌함 에 웃을래. 환하게 반기는 노란 빛깔 레몬 트리.
ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เดินทางต่างประเทศในชีวิตด้วยค่ะ ก็เอ่อกับโปรบอสนะคะทำให้ความฝันในชีวิตเป็นจริงเอ่อจะพยายามทำโปรบอสให้ได้มาเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณ เจ ซี ค่ะที่ให้โอกาสในชีวิตขอบคุณค่ะ
노래 를
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุพรคนไวนะคะ
도
อ่า สมัคร เจ ซี ครั้งแรกได้ สี่ เดือนติดโปรปักกิ่ง
미안
ครั้งที่สองก็ได้ติดทริปเกาหลี กลับไปจากปัก กลับมาจากปักกิ่งก็ได้ทำโปรต่อ ก็ได้ติดทริปของเกาหลีต่อค่ะ ดีใจและประทับใจขายของขายน้ำชาอยู่นะคะ ค่ะ และสามารถพิชิตโปรได้สองครั้งแล้วค่ะ
ค่ะก็บอกถึงโปรโมชั่นดีๆนะคะของ J ของ เจ ซี นะคะ เพราะว่าบอสของเราจะมีโปรดีๆให้กับชาว เจ ซี ทุกๆปีนะคะ ก็เลยไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานซ้ายขวานะคะ ให้เขามีแรงบันดาลใจที่อยากจะมาท่องเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตนะคะ และก็สามารถพิชิตได้ทั้งสองคนซ้ายซ้ายขวาถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณ เจ ซี ค่ะ
상큼하게 할 거야. 내 꿈에 숨겨온 노란 빛깔 레몬 트리. 내 약속할게 언제나 기분 좋은 상쾌함에 웃을래. 환하게 반기는 노란 빛깔 레몬 트리. Oh, 조금만 더 더 새롭게 더 예쁘게 온 세상을 상큼하게 할 거야. 가슴에 가득히 내 꿈에 숨겨온 널 위해 갖고 온 노란 빛깔 레몬 트리. 난 쉬고 싶고 자고 싶고 참 오래된 친구도 보고 싶죠. 그 흔해 빠 지던
ทำไมต้องมีเทรนเนอร์
남 자 도
ถ้า training to the trainer ถ้าคุณไม่เก่งคุณไปสอนลูกทีมได้ไหม
왜 오늘 따 라 는 거죠?
ถ้าคุณสอนได้ลูกทีมเก่งไหม
막
แต่วันหนึ่งคุณก็จะต้องขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์เนี่ยคุณต้องผ่านมาหมดนะคุณต้องเป็นผู้บริโภคคุณต้องเป็นนักขายก่อนถูกไหมแล้วคุณต้องเป็นนักสร้างองค์กรด้วยก่อนไหมเพราะถ้าไม่มีองค์กรแล้วคุณไปสอนเขาคุณไปสอนใครอ่ะ นะเรียนมาเมื่อไหร่สอนตัวเองเหรอ จริงไหมครับ ใครจะเป็นเทรนเนอร์เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไงทำไมต้องเป็นสไลด์เนี่ย ทำไมต้องเป็นเทรนเนอร์ถ้าคุณเป็นเทรนเนอร์เพราะคุณมีองค์กรคุณต้องไปสอนองค์กรคุณเข้าใจยัง แต่วันนี้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่จะสอนอะไรต้องมาเรียนรู้นะครับ รู้ว่าหนึ่งรูปแบบการทำงานทำอะไรทำอย่างไร มุ่งมั่นสู่เป้าหมายแน่นอนครับบางคนเนี่ยทำงานสักพักเจอปัญหาถอดใจเลิก ขออนุญาตนะถ้าทำแล้วไม่สำเร็จอ่ะถ้ารู้ไม่สำเร็จเริ่มแต่วันนี้ดีกว่าเสียเวลา จริงไหมครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ทำอะไรก็ได้ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวนะ ถ้าทำไม่สำเร็จอย่าทำ แต่ถ้าทำแล้วมีโอกาสสำเร็จ ทำเต็มที่เลย วันที่ผมทำจอยคอยครั้งแรกนี่ถามอาจารย์โสพลดูเนี่ย อาจารย์เอ้ย ประธานจะทำนานหรือเปล่านะอ่าถูกไหม เนี่ย มันก่อนเพิ่งบอกผมเนี่ยรู้แล้วว่าประธานจะทำเพราะทำมาสิบสี่ปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจจะทำ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะ คือถ้าไม่มั่นใจเนี่ยอย่าทำ เหมือนกันน่ะถ้าผมไม่มั่นใจผมลงทุนไหม เฮ้ยผมจะมาลงทุนบาทสองบาทที่ไหนลงทุนจอยคอยพันล้านน่ะจริงไหมครับ เฮ้ยถ้าผมมีเงินขนาดนั้นผมไม่คิดจะทำยาวผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าจริงเปล่า อันนี้มันต้องมุ่งมั่นนะต้องอย่ากลัวปัญหาต้องสู้ เพราะฉะนั้นเหมือนกันวันนี้สร้างเครือข่ายถ้าท่านไม่สู้ ก็ยอมแพ้ซะอย่าไปทำเลิกไปเพราะอะไรไปทำเรื่องที่เราชอบและใช่ดีกว่าเราจะสำเร็จแต่ถ้าใช่ บุกเลยครับแล้วคุณสำเร็จนะครับทำไมถึงสำเร็จผมมีวิธีการ แต่ถ้าคุณยังไม่สำเร็จ มาเรียนนะครับมาหาวิธีการแล้วมาคุยกันใครที่อยากสำเร็จเนี่ยมาบอกเอ้ยคุณเจอปัญหาเนี่ยคุณรวมคนสักร้อยสองร้อยเนี่ยผมไม่สอนคุณได้ นะแล้วมานั่งคุยกันผม guideline ได้เจอปัญหาอะไรนั่งฟังเพราะแต่ไม่ใช่เอาแต่ปัญหามาพูดพูดปัญหาอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่เคยเรียนรู้แล้วก็พูดแต่ปัญหาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปดูซิว่าคนที่เขามีปัญหาทำไมเขาถึงเขาถึงสำเร็จส่วนใหญ่คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่มีปัญหา ส่วนคนที่มีปัญหามักไม่สำเร็จ จริงไหมครับ เพราะว่าคนสำเร็จไม่มองปัญหาไง เขามองวิธีการแก้ปัญหาแล้วเขาไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาเลย แล้วเขาก็ลุย เพราะฉะนั้นถ้ามีคนสำเร็จก็อย่าไปคิดว่ามันไม่มีทางไม่สำเร็จเราก็มีโอกาสสำเร็จ จริงไหมครับ การรักษาแน่นอนครับบางครั้งมุ่งมั่นมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย แต่ระหว่างทางอาจจะเจอปัญหาเพราะตัวเองไม่เคยรักษาองค์กร ไม่เคยรักษาแนวทางที่ทำทำอย่างมั่นมั่นใจแล้วก็มุ่งมั่น ทำอะไรแล้วแต่ต้องรักษามาตรฐานตัวเองให้สูงขึ้น ไม่ทำฉันรักษาทีมแล้วแต่มาตรฐานตัวเองไม่รักษา เช่นการทำงานอย่างต่อเนื่องลงไปช่วยตัวองค์กรอย่างต่อเนื่อง รีคูดคนอย่างต่อเนื่อง ฝึกคนอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่โอ้ตัวเองไม่รักษาความสามารถตัวเองไม่รักษาก็เรียกไม่รักษาฟอร์มไม่รักษามาตรฐาน สักพักก็ร่วงดังนั้นการรักษานี่เป็นเรื่องสำคัญ การทำงาน ทำงานอย่างต่อเนื่องคนที่กัดไม่ปล่อยเนี่ยคนสำเร็จ ถ้าใครรู้จักผมเนี่ยคุณเห็นไหมมีวันไหนผมอยู่ทำงานมีไหม ทำทุกวัน ถ้าคุณลองไม่ทำเนี่ยคุณจะทำอะไร คุณถ้าคุณลองอยู่เฉยๆอยู่ทุกวันทุกวันเดี๋ยวคุณก็เบื่อคุณก็อยากตายขึ้นมาเองอะ จริงไหมครับ ลองไม่ทำเนี่ยคุณจะเบื่อจริงไหมครับ จริงๆจะบอกไอ้คนที่อยู่ร้อยปีส่วนใหญ่มีอะไรทำทั้งนั้นไอ้ส่วนที่อยู่อะไรสั้นๆไม่มีอะไรทำจริงไหมครับคุณไปถามเศรษฐีอยากตายยังอ่ะงานก็เยอะทำทุกวัน เพราะยังมีอะไรให้ทำใช่ป่ะ ลองเนี่ยลองอยู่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 แล้วก็ไม่ทำอะไรสักพักก็เบื่อ และใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้นำเนี่ยลองอยู่กับที่สักอาทิตย์หนึ่งนี่เป็นไง คันคันมือคันเท้าแล้ว อยู่ไม่ได้จริงไหม โอ้โหอาชีพนี้จะต้องเป็นอะไรที่แบบ active ตลอดมันเป็นคุณสมบัติ คุณสมบัติของคนที่ไม่อยู่กับที่นั่นแหละคุณจะสำเร็จถ้าคุณอยู่กับที่เหมือนน้ำนิ่งไง น้ำนิ่งนี่เป็นไง
คนเราตายไปแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นไปโลกนะทำความดีไว้
내 약속할게 언제나
เย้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 เอ้า ไหว ไหม บอกมา เอ้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
똑같은 거리를 걸어가도 난 즐거움에 빠져버리는 그 신비함에 놀라 웃어줘. 내 웃음소리 빠져 향기롭죠. 웃어봐요 모두 즐겁게 노래해요. 싱그러운 나만의 레몬 트리 사랑이 많아서 힘든가요? 웃고 있는 얼굴이
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม President สุวิทย์โพสวลีครับผมก็มาจากอีสานครับก็นะผมและก็ทีมงานเนี่ยมาจากจังหวัดอุบลนะครับนี่ก็บรรยากาศสบายๆนะครับที่ เจ เอ็น ซี จัดให้ผมครับสูตรสำเร็จตรงเนี้ยไม่ได้ยากเลยนะฮะก็คือเราสำเร็จไม่ได้สำเร็จแค่เราเพียงแค่สองคนนะครับเราสำเร็จกันทั้งทีมนะครับสูตรสำเร็จที่มาท่องเที่ยวกับเกาหลีง่าย ๆเลยนะครับเพียงแค่นะครับเราแนะนำคนที่เรารักนะครับเพียงแค่ด้านฝั่งซ้ายห้าคนฝั่งขวาห้าคนนะครับทำให้เขาประสบความสำเร็จมาเที่ยวเหมือนเราแล้วก็สำเร็จด้วยนี่เป็นสูตรสำเร็จได้ง่ายของผมและก็ทีมงานครับอยากให้นะฮะเชิญชวนนะครับคนที่ยังไม่ได้มาท่องเที่ยวกับ เจ เอ็น ซี นะครับ อ่าได้มารู้จัก เจ เอ็น ซี กับพวกเรานะครับว่าทริปเนี้ยไม่ได้ยากเลยใช่ไหมฮะ เรามากันง่ายๆแบบนี้แหละแล้วก็มาสนุกสนานกันท่ามบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านครับผมทำได้ท่านก็ทำได้เช่นผมครับ
ดีใจนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้รับทริปนี้นะครับครับ
เป็นความรู้สึกที่เยี่ยมยอดมากนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเป็นทริปที่ดีที่สุดทริปหนึ่งจ้ะ
วงเพชรไซยเดชเนาะมาจากประเทศลาวอ่าคือ เที่ยวกับทุกทริปของอ่า เจ ซี เออไม่ใช่ไปเยอะมากแล้วค่ะหลายประเทศแล้วแต่ทริปนี้เกาหลีเป็นครั้งที่สองประทับใจมากมาทุกครั้งไม่เคยผิดหวังกินหรูอยู่สบายกินอิ่มกลับไปน้ำหนัก ไปลดเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
Director รุจิราอยู่ไหน
ครับผมเลอเกียรตินะครับผมก็รู้สึกประทับใจครับกับบริษัท Joy and Coin ครับผมที่ ได้มีโอกาส ได้มาเที่ยวต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่สองครับก็รู้สึกว่าประทับใจหลายๆอย่างครับเกี่ยวกับทีมงานเกี่ยวกับ ที่อยู่และก็การกินต่างๆขอบคุณเจซีมากครับ
เมียกู ขันจังอันนี้สองก่อนสองก่อน ขันจังเมียกูพับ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 เออ เซโยสารังเฮโยบูบูเมียกู เมียกู บูบูพับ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 โอเค เฮโยอาอิบเบโยเมียกูพับพับ เมียกู พับพับสรังเฮโย ไปดีกว่าครับคุณนี่ไปไปก่อน ปรบมือด้วยสายงานใคร โบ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 เมียกูคันจังพับพับ ไปดีกว่าครับไปดีกว่าเฮีย ไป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  มาซื้อเซโย เมียกูคันจัง บูบู มาซื้อเซโยเมียกูคันจังเมียกู คันจัง อิบเปโย จะจูบท่าเดียวเลยไปเลย เชิญเชิญ สรังเฮโย อาอิบเปโยบูบูคันจัง เมียกู คันจังบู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  เมียกูบูบู พับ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 สรังเฮโยเมียกู คันจังมาซื้อเซโย อาจารย์ว่าไง จบตรงนี้ให้ชนะเลิศสามคู่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าครับ คนละสองพันบาทเย้คู่ละสองพันบาท ขอบคุณมากครับปรบมือกับผู้กล้าทุกท่านด้วยครับในนามจอยคอย
새롭게 더 예쁘게 나의 맘을 상큼하게 할 거야. 내 꿈에 숨겨온 노란 빛깔 레몬 트리 내 약속할게 언제나 기분 좋은 상쾌함에 웃을래. 환하게 반기는 노란 빛깔 레몬 트리 널 위해 갖고 온 노란 빛깔 레몬 트리.